เรียกหมู หึ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ กระรอก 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 เพิ่นเสียงกระรอกเด้อพี่น้อง เพิ่นน่ะ นะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่เทิงต้นไม้น่ะพี่น้อง เอ้า อย่าไปเห่าเขา เขาไม่มาบ้านเราน่ะ <laughs> ไอ้เจ้ากระรอกที่ <laughs> กระรอกมันว่าอะไร ฮะ กระรอกว่าอะไร อ้าว เฮ้ย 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 โอ้ย มันแฮงสิล้มแล้วนั่น ใจสิขาดอยู่ ไปโดดสับหัวมันสิพังอยู่แล้วล่ะ ยังนิดเดียว มิลเดียวคักๆ แนวสิเสียเงินตอนนั้น บัง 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 อย่าไปนะลูก เดี๋ยวต้องบอกพ่อแล้ว สิเฮ็ดฮั้วพังแล้ว เพราะว่ามันผุเนาะพี่น้อง ต้องบอกให้เขาคุยกัน เขาคุยกันหลายรอบแล้วล่ะ ย่านมันพัง พังแล้วมันสิบุกไปบ้านเพิ่นนั่นนะ อันนั้นคนดำข้างบ้านน่ะ เพิ่นแฮงย่านหมาเนาะ เพิ่นบ่ชอบหมาตั๊ว แต่เพิ่นก็ใจดีดีเด้ หนุ่มโสดดอก หนุ่มดำ สนใจประเทศไทยอยู่ ชอบประเทศไทยว่าซั่น ได้ไปเที่ยวสองเที่ยหนึ่ง เที่ยนี้ว่าสิไปอีกว่าซั่น ชอบ โอ้ ก็ดีแท้ว่าซั่น ก็เลยว่าหาผู้สาวไทยติ ก็เลยว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง กระรอกอยู่เทิงต้นไม้พุ้น หยอกกันแตกสวดสวดอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สามตัวไล่ๆ อยู่พุ้นน่ะ มันยั่วบักจอดเด้ เอ้า แดดออกมาแล้วบัดนี้ เอ้า ดีแท้ แต่มันก็บ่ได้เฮ็ดให้อุ่นดอกพี่น้อง ให้แสงสว่างซื่อๆ อากาศมันก็ปกคลุมด้วยความหนาวคือเก่าเนาะ อากาศยังทันได้ดี ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ปลูกผักหลายดอกพี่น้องพ่อใหญ่บ่ให้ปลูก บัดเที่ยเฮ็ดบ้านแล้วทัน มันก็บ่เสียใจนะ เที่ยมันทันขายใน3-4 เดือนนี่ก็สิพอดีต้นงามๆหั้นนะ บัดนี้ก็สิได้เก็บซากเก็บหยังมันยาก เพราะฉะนั้นก็สิปลูกตั้งแต่พวกที่เก็บง่ายๆอิหยังสินะ ลองเบิ่ง ถ้ามันเฮ็ดไวงานไวก็แล้วไวมันสิแล้วไวบ่ล่ะพี่น้องงานมันเยอะ ในบ้านน่ะ ซ่อมแซมหลายจุดมากเลยข้างล่างนะ อันอื่นบ่มีปัญหาดอกมันมีปัญหาอยู่ที่ว่า ไผสิมา เราต้องเลือกเบิ่งว่าขั้นตอนใดสิจ้างขั้นตอนใดสิเฮ็ดเองหั้นนะพี่น้อง เราก็บ่มีเงินหลายปานนั้นพอสิได้เฮ็ดเองใหม่เบิดน่ะเนาะ เอ้ยพอสิได้จ้างคนเบิดทั้งเรือนน่ะเนาะมันก็หลาย หลายกว่าหมื่นอยู่หั้นนะหลายกว่าหมื่นเหรียญอยู่หั้นนะเพิ่นว่า มันหลายห้องอีหลีพี่น้อง เอ้า เร็วเร็วเร็ว มานี่มาลูกมา ถ้าแดดออกมาจั่งซี้ก็กระรอกเขาก็ออกมาเนาะ กระรอกกับนกเขาก็มาเล่น ดีใจคักได้ออกบ้าน ยังหนาวๆอยู่ แดดบ่ออกเลยปีนี้เออมื้อนี้ ดีใจคักบ่ล่ะได้ออกบ้านโอ้บักหล่าแม่ หือ ไปเดินดูกระรอกแล้ว หนาวปานใดก็พาลูกออกบ้านแล้วเขาอยากออกบ้านนะ เคาะประตู พุ่นน่ะดอกไอ้ต้นฟันสิงโตกำลังขึ้นนะ กำลังฟื้นชีพ อากาศมันยังหนาวอยู่เนาะทางนี้เนาะ สุเทียหมองหันเลาะก้นบักจอดน่ะมันสิเป็นอัน ต้นไอ้ผักเสียน ผักเสียนฝรั่งมันสิเกิดแล้วป่านั่นน่ะ สิได้กินสุปีเนาะ แต่ปีนี้ท่านได้เกิดอากาศมันหนาวอยู่พี่น้อง หนาวใส่หมวกอีโม่งใส่ถุงมือ ปกติขนเพิ่นยาวกว่านี้เด้พี่น้องค่อยตัดออกพอเพิ่นว่าอยู่ว่าไปตัดกันหยังว่าซั่น เอ้าตัดแต่มันสิอันลากขี้ดิน นั่นบ่ล่ะ จอด จอดลูกแม่ <laughs> เอ้า ไปไปไป ไปเร็ว อย่าเข้ามาใกล้เกินไป